ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ หกสิบเจ็ด ออกข้างวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยาปี สองพันยี่สิบ รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข หกศูนย์หนึ่งสามแปด หกศูนย์หนึ่งสามแปด รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์หนึ่งสามแปด ศูนย์หนึ่งสามแปด รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปด รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข สามแปด สามแปด เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขแปด เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขแปด ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขห้าตัวก็ลงมาครบตามจำนวนเป็นทีพ้อย ลำดับต่อไปมันจะทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ได้เกียรติขึ้นกดปุ่มออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ และในเวลานี้ในบานนำสัตว์ก็แม่นได้หมุนเกี้ยงสลับไขว้กันไปมา และก็ได้ตกลงสู่บรรทับทางด้านนอกเป็นที่พ้อย ได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมในเกียรติขึ้นกดปุ่มออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่สองขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ และเลขสองนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถือสองนำสัตว์ซึ่งพันกีบจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนหกสิบพันกีบ ในหนึ่งบาทนำสัตว์ ครั้งที่สองก็ได้แก่หมายเลขศูนย์เจ็ดนำสัตว์เลขหมู หมายเลขศูนย์เจ็ดนำสัตว์เลขหมู ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ ในเกียรติขึ้นกดปุ่มออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่สามขอเรียนเชิญ เลขหนึ่งนำสัตว์แม่นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งนำสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถือหนึ่งนำสัตว์ซึ่งหนึ่งพันกีบจะได้รับเงินรางวัล แปดพันกีบ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการและในเวลานี้ในบานนำสัตว์ก็แม่นได้สื่อตรงกิ้งสลับคุยกันไปมา และในบาทนำสัตว์ครั้งที่สามก็ได้ตกลงสู่โรงหับไทยและนอกเป็นทีพ้อย ได้แก่หมายเลข ศูนย์หนึ่ง นามสัตว์เลขป่าน้อย หมายเลข ศูนย์หนึ่ง นามสัตว์เลขป่าน้อย และเลขนามสัตว์ก็ได้ออกมาครบตามจำนวนเป็นทีห้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ มีสามนามสัตว์ได้แก่หมายเลข หนึ่งหนึ่ง นามสัตว์เลขหมา หมายเลข หนึ่งหนึ่ง นามสัตว์เลขหมา หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู หมายเลข ศูนย์หนึ่ง นามสัตว์เลขป่าน้อย หมายเลข ศูนย์หนึ่ง นามสัตว์เลขป่าน้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาก็ได้ออกมาครบตามจำนวนเป็นทีห้อย
ท่านผู้ชมที่ผ่านไปแล้วนั้นก็แม่นผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่ หกสิบเจ็ด ของวันพุธวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบ พิธีกรจะขอทวนคืนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันตื่มอีกครั้งหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเลขเสียงห้าโตได้แก่หมายเลข หกศูนย์หนึ่งสามแปด หกศูนย์หนึ่งสามแปด และเลขสี่โตได้แก่หมายเลข ศูนย์หนึ่งสามแปด ศูนย์หนึ่งสามแปด และเลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปด และเลขสองตัวได้แก่หมายเลข สามแปด สามแปด และเลขท้ายหนึ่งตัวเลขได้แก่หมายเลขแปด หมายเลขแปด จากนั้นสืบต่อออกเลขตำราฝันหรือเลขนามสัตว์ สามทับสี่สิบ ออกสามครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หนึ่งหนึ่ง ถือกับเลขนามสัตว์เลขหมา หนึ่งหนึ่ง ถือกับเลขนามสัตว์เลขหมา และออกครั้งที่สองได้แก่หมายเลข ศูนย์เจ็ด ถือกับเลขนามสัตว์เลขหมู ศูนย์เจ็ด ถือกับเลขหมู และออกครั้งสุดท้ายครั้งที่สามได้แก่หมายเลข หนึ่งศูนย์ ถือกับเลขนามสัตว์เลขป่าน้อย หนึ่งศูนย์ ถือกับเลขนามสัตว์เลขป่าน้อย ท่านผู้ชมท่านสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาของพวกเราได้ใหม่ในงวดต่อไปในงวดที่ หกสิบแปด ของวันพฤหัสวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบ เริ่มตั้งแต่เวลา สามโมงเป็นต้นไป มาฮอดนี้เวลาของการถ่ายทอดสดก็ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี